สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax นะครับผมวันนี้เราพบกับเจ้า Toyota Vios Gen 2 นะครับเข้ามาติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมวันนี้เป็นโช้ค Silver Neo Max 1 นะครับผม เป็นโช้คระบบ monotube นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้ปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง 30 ระดับนะครับตัวล้อลูกค้าใส่เป็นขอบ 17 มานะครับของเดิม ลูกค้านำโช้คเดิมไปดัดแปลงตัดสปริงมานะครับรู้สึกว่ามันแข็งไปนะครับแล้วก็ยังมีอาการ ไม่กระชับอยู่นะครับแล้วก็มันแข็งกระด้างไปนะครับลูกค้าเลยเข้ามาเปลี่ยนเป็นโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับแบบยกใส่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็น Silver Neo Max 1 นะครับใน Toyota Vios Gen 2 นะครับในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งปรับเซตไม่ต้องห่วงนะครับร้าน HP Automax ของเราผลงานการันตีมากกว่า 1,000 คันนะครับกับโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่ร้านที่เดียวเลยนะครับติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์จบในที่เดียวนะครับลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่ตั้งศูนย์เองนะครับ2ช่างติดตั้งโช้คเซตโช้คกับช่างตั้งศูนย์เป็นช่างชุดเดียวกันนะครับดังนั้นการทำงานนะครับเลยออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของลูกค้าออกมาจบเนียนๆแน่นอนนะครับสำหรับ ติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับวันนี้เป็น Vios Gen 2 นะครับตัวล้อลูกค้าเป็นขอบ 17 นะครับผมกว้าง 8 นิ้วนะครับผม Offset 35 นะครับรัดยาง 205 45 R17 นะครับเดี๋ยวเรามาดูทรงของเจ้า Toyota Vios Gen 2 กับล้อ 17 คันนี้นะครับที่โหลดจัดทรงนะครับเพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่ด้วยโช้คสตรัทตรงรุ่น Silver Neo Max 1 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับตัวโช้คนะครับเป็นโช้คแบบสไลด์กระบอกได้นะครับข้อดีของโช้คสไลด์กระบอกนะครับ ก็คือเวลาเราปรับสูงต่ำนะครับไม่มีผลเสียต่อค่า K สปริงนะครับไม่ทำให้ค่า K สปริงมันผิดเพี้ยนไปนะครับผมจะปรับสูงจะปรับต่ำได้แค่ไหนนั้นอยู่ที่กระบอกเลยนะครับสปริงไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับเพราะทางร้านเรา เซตระยะสปริงไว้ให้เหมาะสมเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นตัวโช้คที่สามารถสไลด์กระบอกได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหลังนะครับพร้อมคอยสปริงตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นะครับตัวโช้คนะครับสามารถปรับแข็งอ่อนได้ 30 ระดับนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับประกันยาวถึง 2 ปีเต็มนะครับผม นะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์ออกไป test รถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานได้นะครับสำหรับ Toyota Vios Gen 2 นะครับผมกับล้อขอบ 17 กว้าง 8 นิ้ว Offset 35 ยาง 205 45 R17 นะครับจัดทรงสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับกับโช้คตัดตรงรุ่น Silver Neo Max 1 นะครับโช้คระบบ monotube สูงต่ำสไลด์กระบอกปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง 30 ระดับนะครับ เพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นชัดเจนแน่นอนนะครับหนึบกระชับขึ้นนะครับรถไม่ยวบไม่ย้วยไม่โยนนะครับและที่สำคัญไม่แข็งกระด้างไม่โดดไม่เด้งนะครับผม นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจบหล่อๆเนียนๆแบบนี้พร้อม feeling ในการขับขี่ที่ดีขึ้นแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง LINE ID แฟนเพจ Facebook HP Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Toyota Vios Gen 2 นะครับกับล้อขอบ 17 กว้าง 8 นิ้ว Offset 35 มาติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นพร้อมโหลดจัดทรงนะครับที่ HP Automax ของเราติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับผมนะครับ ผลงานของเราการันตีมากกว่า 1,000 คันนะครับกับการติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับเราติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับผม นะครับแล้วก็ในส่วนของช่างตั้งศูนย์ก็เราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์ตรงมากกว่า 10 ปี ดังนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่ามาที่เราจบทีเดียวนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเที่ยวแน่นอนนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของร้าน HP Automax ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ